สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพวกเราช่อง Around the Food อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ปายจะพามาทำถังขยะที่เอาไว้ทิ้งเศษอาหารที่เป็นพวกเปลือกผลไม้เศษผักต่างๆนะคะ อุปกรณ์ของเรามีกะละมัง ตรงนี้จะเอาไว้เป็นฝามันนะคะ แล้วก็จะคว่ำลงแบบนี้ ส่วนตัวที่รองเศษอาหาร เราจะใช้เป็นตะกร้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีเข่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นเข่งพลาสติกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้รอพ่อบ้านแป๊บหนึ่งให้พ่อบ้านช่วยประกอบอุปกรณ์ให้นะคะ สำหรับที่กำจัดเศษอาหารนะคะ พวกผักผลไม้เนี่ย จุดประสงค์ของเขาอีกข้อหนึ่งก็คือเราจะใช้ตัวย่อยสลายแล้วนะคะ ให้กลายเป็นปุ๋ยด้วย บ้านไหนที่มีพื้นที่เยอะๆ สามารถเอาไปทำไว้ในแปลงผักของเราได้นะคะ ระหว่างรอพ่อบ้านเดี๋ยวพามาดูตัวที่เคยทำไว้ก่อนแล้ว ตรงนี้เป็นแปลงกะหล่ำแล้วก็มีพริกค่ะทุกคน โอเค อันนี้คือ ภาพมันก็ไม่น่าดูเท่าไหร่นะ นี่นะคะ จะมีเศษอาหารอยู่ในนี้ทั้งเปลือกผลไม้ เศษผัก เศษอะไรต่างๆ แต่ว่าเราจะไม่ใช้พวกเนื้อสัตว์ทิ้งลงไปนะคะ จะมีแค่เศษเปลือกไข่อันเนี้ยโอเค ด้านนี้ก็มีอีกหนึ่งถัง นี่ ประมาณนี้ ก็จะมีเศษเปลือกไข่เนาะ แล้วก็เศษอาหารนะคะ สำหรับแปลงนี้เราก็จะใช้ไม้มาทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เอาดินเข้าไป ชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นปุ๋ยพืชสดก็คือมีพวก ใบไม้สด พวกต้นกล้วยอะไรต่างๆ แล้วก็มาสับๆๆ จากนั้นก็ลงขี้วัวค่ะ แล้วก็จะมีดินโปะหน้า แล้วก็ทิ้งเขาไว้ประมาณสัก1เดือนถึงจะสามารถปลูกพืชได้นะคะ ส่วนถังใส่เศษอาหารนี้ก็เหมือนเป็นปุ๋ยเหมือนกันนะคะ เราก็จะใช้น้ำที่ละลายที่ซึมออกมาจากตัวตะกร้าเนี่ยแหละ ให้ สารอาหารผักของเรานะคะ เข้าสู่โหมดช่าง
หมดช่างเลยเหรอ
ใช่ นอกจากที่จะมีกะละมังแล้วนะคะ เพื่อให้สะดวกในการเปิดปิดเนาะ เราก็จะทำที่จับตรงนี้ เดี๋ยวพ่อบ้านจะใช้ สกรูขันให้
อืม เปลี่ยนเป็นลายขวางละเมื่อกี้ทำแนวนอนนะเปลี่ยนเป็นลายขวางดีกว่า ได้จับสูง โอเคเมื่อกี้นี้ทำ โต๊ะไม้เสร็จ นี่ เดี๋ยวจะลงขายละ ในLazada ลงขายไว้ใน Lazada น่าจะประมาณพันนิดๆพร้อมลงแลกเกอร์
อืม
ก็ ถ้าใครอยากได้โต๊ะแคมปิ้งหรือว่า เอาไปทำกิจกรรมต่างๆได้นะไปตกปลาไปปิกนิกอะไรอย่างนี้ มาครับฝาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำตัวต้นกัน
อันนี้คือเศษอาหารของเรานะคะ มีพวกผลไม้พวกผักเต็มเลย เปลือกแตงโม เปลือกมะพร้าว แล้วก็พวกข้าวโพดค่ะ
ใช่คือพวกเศษอาหารเนี่ย แค่หนึ่งครัวเรือนนะเอาจริงมันเยอะมากอะเรายิ่งแบบว่าบ้านเรามีผลไม้ด้วย แล้วเราก็ชอบซื้อผลไม้มากินด้วยทำให้เปลือกผลไม้เนี่ยมันโอ้โห ถ้านับเนี่ยคือแบบ วันวันหนึ่งก็เป็นโลนะเอาจริง
ใช่ใช่
ถ้าเฉลี่ย แล้วถ้าไม่มีที่ทิ้งทุกคนคิดดูครับว่าจะต้องทิ้งตรงไหนก็โยนทิ้งตามใต้ต้นไม้ตามนู่นตามนี่ใช่ไหม
อืม ใช่
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้แบบ มีกลิ่นเหม็น เพราะว่าผลไม้เน่าก็เหม็นเหมือนกัน
ใช่ เราก็เปลี่ยนจากเศษอาหารมาเป็นปุ๋ยดีกว่าเนาะ
อ่า
ตะกร้านี้จะใส่ตรงไหนดี
อืม เอาผักออกนิดนึง
อืม
ย้ายผัก
ก็เดี๋ยวเราจะลงตรงแปลงสลัดนะคะ เดี๋ยวพ่อบ้านจะย้ายผักออกให้ ตรงนี้ไปปลูกมาประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วปะ
อืม
ใช่ เดี๋ยวจะได้กินแหละ
ไว้สักตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่า
อืม
อนาคตถ้า เราต้องทำอีกเราก็เพิ่มอีกอันหนึ่งตรงนี้
โอเค
โอเคครับก็ได้ประมาณนี้นะคือ เราจะเอาตะกร้าเนี่ย ฝังลงไปในดินเลย อันนี้คือเรามาทำตอน มีแปลงผักแล้วนะ ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วควรจะ ทำตั้งแต่เราเริ่มทำแปลงผักนะ
อืม
แต่พูดถึงว่าที่เราทำไว้แล้วอ่ะมีนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกว่าเศษอาหารช่วงนี้เยอะมากๆ ทิ้งไม่หมดนะครับผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำเพิ่มแล้วก็ทำคลิปแนะนำให้ ทุกคนได้รู้ด้วยเลยเนาะเผื่อทุกคนแบบว่า จะเอาไปทำตามแล้วก็มีประโยชน์เนาะช่วย กำจัดเศษ อาหารที่เรากินกันทุกวัน
ใช่
เนี่ยพอเรามาทำทีหลังก็พวกต้นผักของเราก็เสียหายนะครับ <laughs> ถ้าทำตอนแรกๆก็ไม่ต้อง ขุดแบบนี้ โอเคเรียบร้อย
ตอนนี้ก็เทเศษอาหารลงไปเลยนะคะ อันนี้สะสมมาครึ่งวันเองนะเนี่ย มีพวกเศษเปลือกผลไม้เศษแตงโมถ้าเป็นเปลือกไข่ใส่ด้วยก็ได้
ก็เป็นพวก อาหารที่ ไม่ใช่อาหารคาวอ่ะ
ใช่ใช่พวกเนื้อสัตว์นี่ก็ไม่ค่อยแนะนำไม่แนะนำเลยแหละ
มัน จะเน่าไง นี่แล้วก็ปิดฝานะครับผมก็ คือเหมือนกับเป็นการลด แมลงเข้าไปทำให้มันเน่าอ่ะ
ใช่
เราใส่แบบนี้นะถ้าจะให้แนะนำถ้าดีๆนะคือ ตัก มูลวัวใส่สัก ขันหนึ่งหรือสักถ้วยหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่เราก็ไม่ได้ใส่เหมือนกัน
อือฮึ ใช่
เราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยคือมีเศษอาหาร กี่วัน2วัน3วันเต็มถังก็เอามาทิ้งลงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
สัก อาทิตย์2อาทิตย์มันก็จะเริ่มย่อยลงไปละ
ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวจะลดน้ำเพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อกี้ออโต้น้ำอัตโนมัติเปิดไปแล้วแต่ว่าเรามาขุดดินอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวลดน้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ
โอเคครับทุกคนก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวผมพามาดูแปลงที่เคยทำเลยดีกว่านะ อันนี้นะครับเป็นแปลงแรกๆที่เราเคยทำนะครับให้สังเกตดูพวกพืชผักก่อนนะครับผมเนี่ย กระหล่ำนะครับกำลังห่อเลยลูกเริ่มเลยมะเขือเทศก็ขึ้นดกนะครับผมเก็บกินบ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็พริกนะครับพริกก็ดกนะครับผมก็เก็บ เม็ดแดงออกไปตลอดนะครับเอาไปผัดกะเพรากินอร่อยมาก นี่นะครับ เม็ดสวยๆเลย แล้วก็นี่นะครับถังที่เคยทำตั้งแต่ทีแรก คือมันจะอยู่ตรงกลางเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับถ้าใครกินข้าวอยู่เนี่ยอาจจะกดเลื่อนไปนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะมีพวกเศษอาหารต่างๆนะครับ ทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่ใช่พวกเนื้อสัตว์นะ ก็จะมี หนอนแมลงวันบ้างนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับผม ตอนแรกอะมันก็จะเต็มนี้เลยนะครับ แต่มันก็ย่อยของมันเองนะครับย่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน ยุบลงไปเยอะนะครับ เราก็เติมเข้ามาใหม่นะครับ ผมเป็นการ กำจัดเศษอาหารที่ดีมากๆเลย สรุปค่าใช้จ่ายนะครับ เข่งก็25 บาท ส่วน กะละมังเล็กนะก็20 บาท ก็เป็น 45 บาทนะครับผมสำหรับการทำอุปกรณ์กำจัดเศษอาหาร ในครัวเรือนของเรานะครับ หวังว่าจะถูกใจ แม่บ้านนะครับ แล้วก็พ่อบ้านด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์พวกเราด้วยนะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
มีช่องเรามีคนดูนะครับ แต่ว่ามีคนแชร์น้อยมากเลย <laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
ฝั่งโน้นครึ้มมาแล้วค่ะ มาจริงไหมไม่รู้ แต่ตื่นเต้นมากเลยนะ